เห็นตุ่มที่ขานึกว่าเป็นหัวสิวพอสังเกตดีๆ หัวสิวทำไมมันดิ้นวะ ที่ไหนได้เป็นแมลงวันมะม่วงหรือ Mango Fly เพจ Facebook Drama Addict นะคะ ได้แชร์เรื่องราวจากหนุ่มไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ออกมาเปิดเผยประสบการณ์ ถูกแมลงวันมะม่วงนะคะ หรือว่า Mango Fly เนี่ยเล่นงานขณะที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ โดยเจ้าของเรื่องนะคะเขาก็ได้เล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ซอมบี้จะย่อให้ฟัง เขาบอกว่าเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยเขาโดนแมลง Tumbu Fly หรือว่า Mango Fly นะคะเล่นงาน ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นหัวสิว พอปล่อยทิ้งไว้มันเริ่มลามจนกลายเป็นหนอง ลักษณะคล้ายฝีด้วยนะ และทีนี้เขาก็เลยเริ่มสังเกตเห็นขาตัวเอง บัดทีนี้ก็เห็นว่าอีหัวสิวอันนี้นะคะ มันขยับได้ก็เลยรีบไปหาหมอ หมอนัดมาผ่าออกโดยการเอามีดนะคะ เปิดปาดแผลแล้วก็เอาที่คีบค่ะคีบออกมา สรุปว่ามันเป็นหนอนค่ะ ซึ่งเหตุเกิดตอนที่เขาไปเที่ยวที่ประเทศแทนซาเนียแอฟริกาตะวันออกค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ อีตัวหนอนตัวนี้นะ วงจรชีวิตจะต่างจาก bot fly ส่วนเคสนี้นะคะจะเป็นเจ้า mango fly ค่ะ หรือว่าแมลงวันมะม่วง ตัวเมียจะไปวางไข่บนดิน หรือว่าตามเสื้อผ้า พอฟักออกมานะคะ ก็จะเป็นตัวอ่อนไชเข้าผิวหนังของเหยื่อโดยที่เหยื่อไม่รู้สึกเจ็บปวด ก็คือไชเข้าผิวหนังของพวกเรานี่แหละ โดยที่พวกเราไม่รู้ตัวเลย เพราะตัวมันน่าจะเล็กมากๆแบบเล็กเลย และทีนี้ตัวมันจะโตเต็มวัยในประมาณ 8-12 วัน จากนั้นมันก็จะไชออกมาจากเนื้อของคนเนี่ยแหละ แล้วก็ร่วงลงดิน กลายเป็นดักแด้ แล้วก็ฟักตัวเป็นแมลงวันต่อไป แล้วก็เป็นวงจรแบบเดิมอีกไปฟักตามเสื้อผ้า ฟักตามนั่นตามนี่อีก ใครไปต่างประเทศนะคะ ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงหนอนอยู่แล้วก็ ใครที่ไปต่างประเทศนะคะ ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของหนอนแมลงวันพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าในไทยเนี่ยมันไม่มีแมลงพวกนี้ แต่การที่อาจจะไปเที่ยวแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อาจจะ เจอ อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ ก็ฟังข่าวนี้เสร็จแล้วก็ลองเช็คตุ่มฝีตุ่มสิวที่ตัวตัวเองกันดีๆนะคะ เพราะว่าเผื่อหัวสิวของเรามันอาจจะดิ้นได้แล้วจะได้ไปหาหมอได้ทันเวลา